อุ๊ยตายตายพายของแม่หนูคนนี้เนี่ยก็เลิศดีเหมือนกันนะเนี่ยนี่คุณน้าคะลูกของคุณน้าน่ะไปนอนหลับบนโซฟาแล้วค่ะเนี่ย นอนหลับดีกว่าแล้วนี่ด็อกนายรู้หรือเปล่าเนี่ยว่านายเป็นคนที่น่ารำคาญมากเลยอ่ะนี่แน่ฮะอะไรกันอะแฮปปี้มาเต้นเราแบบนี้ทำไมอ่ะคอยดูนะเราจะฟ้องหมามีโอ้โอ้แล้วขอโทษอย่าฟ้องหมามีเลยนะอ๋อด็อกจ้าหมามีฝากร้านหน่อยนะจ๊ะได้ได้ครับหมามีเชื่อใจผมได้เลยนะเลขเข้ามาครับเลขเข้ามาครับคาสเตลล่าสุดแสนอร่อยเนี่ยพร้อมขายแล้วนะครับในขณะที่เด็กๆกำลังขายของส่วนสโนไวท์ก็คือ เอาละค่ะสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LazyBear กันด้วยนะคะแล้วในคลิปนี้นะคะเราก็อยู่กันในเกม The Sims 4 ในซีรีส์ Disney Princess Challenge สำเร็จภารกิจเจ้าหญิงให้ครบทั้ง 10 รุ่นแล้วในตอนนี้นะคะน้องสโนไวท์ของเรานะคะก็เดินทางมาประกวดพืชพันธุ์ยักษ์กันนั่นเองนะคะไม่รู้ว่าเราจะชนะหรือเปล่านะก็คือมีคนมาประกวดแค่2คนเองอะอันนี้น้ำหนักเท่าไหร่อะ11 กิโลกรัมแล้วของเราล่ะโอ้โห12ไม่แน่นะคะว่าเราเนี่ยอาจจะชนะก็ได้นะอุ้ยตรงนี้เขามีประกวดพายด้วยทุกคนน่าเสียดายอะเราน่าจะทำพายมาประกวดด้วยอะแล้วยายหนูทำอะไรอยู่อะอ๋อเล่นของเล่นอยู่เหรอกรึ้งกริ้งกรึ้งกริ้งไม่รู้หมามีพาเรามาทำไมเนี่ยฮะโอ้ยต้องมาเล่นนอกบ้านเลยแฮะโอ้โหแล้วคือส่วนน้องด็อกมาเล่นน้ำในชักโครกอีกแล้วเหรอฮิฮิหมามีไม่อยู่มาเล่นน้ำในชักโครกดีกว่าเราโอ้โหและไอ้หนูน้ำชักโครกกระเด็นเข้าหน้าหมดแล้วเนี่ยแล้วเขาจะทำการประกาศรางวัลกี่โมงล่ะเนี่ยอ๋อคนนี้คือกรรมการเหรอ นายกเทศมนตรีอุ๊ยตายตายพายของแม่หนูคนนี้เนี่ยก็เลิศดีเหมือนกันนะเนี่ยแล้วเมื่อไหร่เขาจะมาทำการตรวจสอบผักของเราละเนี่ยอะไรอะพยายามติดสินบนกรรมการเหรอโอ้โหเราสามารถติดสินบนได้ด้วยเหรอเนี่ยแล้วคือสโนไวท์หนูมายืนร้องเพลงตรงนี้แล้วมีคนให้เงินด้วยเหรอเนี่ยโอ้โห มาประกวดรางวัลก็ได้เงินเฉยเลยอะโอ้โหแล้วยายหนู สีล่วงเต็มพื้นหมดเลยเนี่ยโอ้โหแล้วคือเล่นเสร็จก็ถูเองซะด้วยดีเหมือนกันนะเนี่ยประกาศรางวัลได้หรือยังอยากรู้จังเลยว่าใครชนะเนี่ยแล้ว นายกเทศมนตรีไปไหนมาประกาศรางวัลก่อนอันนี้หวายพาน้องสโนไวท์น้องด็อกและก็น้องแฮปปี้นะคะมาที่งานประกวดเนาะส่วนน้องสลิปปี้กับน้องสนิซี่เนี่ยหวายก็ฝากคุณอาเธอร์ดูแลที่บ้านนะคะนี่ไงทุกคนเขามาทำการตัดสินกันแล้วนะคะไม่รู้ว่าเราชนะหรือเปล่านะแต่คิดว่าน่าจะชนะแหละเพราะว่าน้ำหนักเยอะเอ้าคุณพี่มาชอบอันนี้ได้ไงอะแล้วของหนูล่ะ มาตรวจของหนูก่อนเดี๋ยวเทศมนตรีไปตรวจของหนูก่อนสโนไวท์ยังไม่ทำการตรวจเลยเนี่ยคุณพี่ไปตัดสินได้แล้วเหมือนรู้ตัวจะต้องมาทำการตัดสินต่อ ของแม่หนูคนนี้ฟักทองก็ใช้ได้ดีเหมือนกันนะเนี่ยให้กี่คะแนนดีนะเราใช่นายกคะอย่าลืมมาตรวจของหนูนะคะนี่คุณน้าคะลูกของคุณน้าน่ะไปนอนหลับบนโซฟาแล้วค่ะเนี่ย นอนหลับดีกว่าแล้วคลากฟี่คลากฟี่อ้าวแต่เดี๋ยวเอ้ย ตรงนี้หายไปไหนอะแล้วของเราล่ะเฮ้ยทุกคนน้องสโนไวท์นะคะ ชนะงานประกวดพืชยักษ์อันดับหนึ่งด้วยทุกคน อันนี้เราได้ขนมเปลี่ยมเสน่ห์มา1อันนะคะ แล้วก็ขนมรสเผ็ดมา1อันด้วยอ๋อนี่ไงขนมรสเผ็ดเราสามารถให้ไก่กับวัวแล้วก็ลามากินได้ด้วยนะเนี่ยวิทุกคนเราได้ริบบิ้นมาด้วยนะคะโอเคประกวดเสร็จแล้วทำการเดินทางกลับบ้านกันดีกว่าทุกคนยายหนูน่าจะแบบร้องหาเราแย่แล้วนะเนี่ยแฮปปี้จ้ากลับบ้านกันดีกว่านะจ๊ะได้เลยค่ะมามีเอ๊ะเมื่อไหร่มามีจะมารับเรานะเดี๋ยวสโนไวท์หนูลืมน้องด็อกปะเนี่ยก็คือวิ่งกลับบ้านไปแล้วโอเคกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะไหนเป็นไงบ้างคุณอาเธอร์ดูแลเด็กๆเป็นยังไงบ้าง ยังอยู่ดีมีสุขใช่ไหมอะ
มาม่าสลีปปี้เดี๋ยวป๊าป๊าป้อนนมให้กินนะจ๊ะ
อึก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 ขอบคุณครับป๊าป๊าแล้วยายหนูเป็นอะไรอะทำไมเศร้าอะความรู้สึกเจ็บปวดเพราะใครบางคนเหรอน้องเป็นอะไรอะงอนใครอะงอนอาเธอร์เหรอไหนดูสินี่ไงคุณอาเธอร์คุณอาเธอร์ไม่สนใจน้องอะ น้องรู้สึกเศร้าอ่ะอ๋อทำไมป๊าป๊าไม่สนใจเราเลยเนี่ยงั้นเดี๋ยวให้น้องสโนไวท์นะคะมาทำการอ่านหนังสือให้กับน้องด็อกกันดีกว่าทุกคนน้องจะได้ไม่เศร้านะคะเดี๋ยวพาเด็กนอนก่อนดีกว่าเนาะเพราะว่าตอนนี้มันก็เที่ยงคืนแล้วแล้วก็เดี๋ยวทำการอ่านหนังสือให้กับน้องแฮปปี้ด้วยนะคะให้น้องเนี่ยมาเข้านอนด้วยเหมือนกันนะตอนนี้นะคะน้องแฮปปี้ของเราเนี่ยทักษะก็ได้เต็ม5ไป1แถบแล้วนะคะทุกคนส่วนน้องด็อกนะคะตอนนี้เนี่ยก็เต็มเหมือนเช่นกันนะคะในคลิปนี้เนี่ยว่าจะทำการเปลี่ยนช่วงวัยให้กับน้องเด็กๆในบ้านกันด้วยแหละแต่ว่าขอให้ พวกน้องแบบสลิปปี้กับสนิซี่นะคะมีค่า mistletoe เนี่ยให้เต็ม5ก่อนละกันเนาะค่อยทำการจัดงานวันเกิดทีเดียวกันนะคะมาม่าแฮปปี้จ้าเดี๋ยวบ่าวนี้เล่านิทานให้ฟังนะจ๊ะกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีคนแคระทั้ง7อาศัยอยู่ในป่าลึกมามีค่ะหนูว่าเรื่องราวนี้มันคุ้นๆยังไงก็ไม่รู้แฮะแต่หนูง่วงนอนแล้วอ่ะนอนดีกว่าเอ้ายายหนูตื่นมาอีกทำไมกันล่ะเนี่ยทำไมยายหนูตื่นอ่ะขอเลี่ยงการเข้านอนหรออ้าวมามีค่ะหนูยังไม่อยากเข้านอนเลยอ่ะหนูอยากเล่นของเล่นก่อนนะคะมามียายหนูชอบบอกว่าไม่หลับไม่นอนทุกคนดูสิเอาของเล่นมาเล่นอีกแล้วอ่ะเดี๋ยวเอาริบบิ้นนะคะออกมาตั้งโชว์กันดีกว่าทุกคนนี่ไงริบบิ้นของเรานะคะนี่เอามาตั้งโชว์ตรงไหนดีเอามาตั้งโชว์ตรงนี้แล้วกันเนาะถ้าเกิดว่าเรามีงานประกวดอีกเนี่ยก็จะตั้งแบบเรียงกันไปเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวทำการซื้อของเล่นให้กับเด็กๆเพิ่มกันดีกว่าทุกคนซื้อเป็นอะไรดีเอาเป็น เครื่องเล่นดนตรีดีไหมให้น้องมานั่งแบบตีเล่นอะไรอย่างเงี้ยเอามาตั้งตรงนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวซื้อเจ้าอันนี้ด้วยดีกว่า Rock and Stack นะคะ เอาให้เด็กเนี่ยเล่นโยนห่วงกันนั่นเองเนาะ โอเคในยายหนูหนูลองมาเล่นอันนี้สิ เล่นอันนี้ดีกว่า นี่เพลง Rock and Stack นะคะฮะของเล่นอันใหม่ละเนี่ย เล่นอันนี้ดีกว่าเราให้จึ๊บจึ๊บโอ้นี่มันรูอะไรเนี่ย ให้ยายหนูเล่นของเล่นไปก่อนแล้วกันนะคะ แล้วค่อยให้น้องเข้านอนแล้วกันเนาะ ส่วนน้องสโนไวท์นะคะ เดี๋ยวไว้จะให้น้องเนี่ยมาทำขนมกันดีกว่าทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะคะ จะให้น้องเนี่ยทำการเปิดร้านขายขนมกันนั่นเองเนาะ จริงๆ ตั้งใจจะเปิดตั้งแต่เมื่อคลิปEP ที่ 3 แล้วแหละแต่ว่าบ้านของเรามันวุ่นวายเกินไปทุกคนก็เลยบอกว่าไม่ได้ทำการเปิดร้านนั่นเองเนาะ ก็เดี๋ยวจะทำขนมปังขายกันดีกว่าทำขนมปังนะคะ เอานี่ด้วยเบเกนครีมชีสด้วยนะคะ เฮ้ยเดี๋ยวไฟไหม้ได้ไงเนี่ย โอ้โหตายแล้ว โอ้โหสโนไวท์รีบดับไฟด่วนเลยนะ อุ้ยตายแล้วไฟไหม้ได้ไงเนี่ย รีบดับไฟดีกว่าเรา แล้วขนมปังของเราล่ะก็คือ ไหม้เกรียมไปแล้วอ่ะเฮ้ยหมามีมันไฟไหม้ได้ไงคะเนี่ยแล้วคือยายหนูร้องไห้เฉยเลยอ่ะเฮ้ยทุกคนเราได้เงินชดเชยมาประมาณ 1,000 ซิโมเลออนนะคะเราซ่อมของเท่าไหร่อ่ะโอ้โห เดี๋ยว ซ่อมของแพงจังเลยอ่ะแล้วเราตากผ้าข้างหลังบ้านมันมาไหม้ได้ไงเนี่ยโอ้โห ชีวิตเป็นสโนไวท์นั้นแสนลำบากล่าสุดตู้เย็นพังอีกแล้วทุกคนซื้อใหม่ไปเลยละกันเนาะตอนนี้เราจากเงิน 2,000 กว่าบาทแล้วทุกคนเราเหลือเงินแค่200ชีวิตเดี๋ยวต้องรีบให้น้องสโนไวท์นะคะทำการเปิดร้านขายของกันแล้วแหละ ตอนนี้บอกว่าเราเงินเหลือน้อยมากอะทุกคนนี่เรียบร้อยทุกคนคาสเตลล่าของเราได้แล้วนะคะเดี๋ยวเอาเก็บใส่เข้ากระเป๋าไปเลยละกันเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะคะทำการเปิดร้านขายของกันแล้วก็เอาแตงโมน่ะไปแช่ตู้เย็นก่อนเฮ้ย อันนี้ของเราก็ยังมีอีกนี่นะงั้นเอามาด้วยละกันเดี๋ยวเอาไปขายด้วยละกันเนาะอันนี้เรามันเสียหรือยังอะยังไม่เสียเก็บไว้ก่อนละกันเนาะให้เด็กๆกินข้าวกันนะคะสโนไวท์หนูรีบทำกับข้าวเร็วจะได้ทำการเปิดร้านขายของกันเรียบร้อยค่ะทุกคนครีมชีสของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะหน้าตาน่ากินมากอะทุกคนเดี๋ยวเอาเก็บใส่กระเป๋าไปเลยละกันเนาะโอเคทำการตั้งชื่อร้านกันก่อนนะคะก็จะเป็นรูปขนมปังแล้วกันเนาะตั้งชื่อร้านว่า Snow Bakery เลยกันนะคะปึ๊บโอเค ตอนนี้ก็เป็นเวลาจะ6 โมงจะ7 โมงแล้วจะมีลูกค้ามาซื้อหรือเปล่าเนี่ยทำการคิดราคาบวกกำไรเอาเท่าไหร่ดี 100% ไปแล้วกันเนาะจะได้หาเงินมาเลี้ยงเด็กๆด้วยนะคะอ๋อเลขเข้ามาค่ะเลขเข้ามาค่ะเบเกอรี่หอมๆพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะอย่าบอกนะว่าลูกค้าคนแรกคือคุณอาเธอร์เหรอเอ๊ะขนมปังอันนี้น่ากินจังเลยอ่ะสโนไวท์ทำน่ากินมากๆเลยนะเนี่ยนี่เหรอขนมปังของแฟนนาย ฉันว่าก็น่ากินดีเหมือนกันนะเนี่ยคุณพี่คนนี้สนใจซื้อของเราไหมอ่ะนี่ไงเสนอการขายเสนอการขายดูสิอุ้ยทุกคนมีคนซื้อขนมของเราแล้วนะคะทุกคนโอ้โหบอกเลยว่ารวยรวยจัดจัดสวัสดีจ้ะแม่หนูขนมปังของแม่หนูเนี่ยน่ากินจังเลยนะจ๊ะไม่เห็นมีใครซื้อขนมแล้วมานั่งกินตรงนี้เลยอะอุตส่าห์สร้างโต๊ะไว้ให้อะเลขเข้ามาค่ะเลขเข้ามาค่ะคาสเตลล่าสุดแสนอร่อยเนี่ยพร้อมขายแล้วนะคะแล้วทำไมมีแต่พวกชายแท้มาซื้อเลยเนี่ยมีแต่ผู้ชายมาซื้อทั้งนั้นเลยอะหรือว่าพวกเขาจะหลงเสน่ห์ของน้องสโนไวท์หรือเปล่าเนี่ย มีแต่ผู้ชายมาซื้อทั้งนั้นเลยนะเนี่ยแล้วทำไมคุณพี่ไม่เข้าไปนั่งกินข้างในล่ะเนี่ยหรือว่ามันไกลเกินไปหรือเปล่าเราอาจจะต้องทำการย้ายโต๊ะนะคะมาไว้ตรงข้างนอกหรือเปล่านะงั้นให้ลูกค้ามานั่งกินตรงเล้าไก่ละกันสูตรบรรยากาศเขาจะไปนั่งกินหรือเปล่าเนี่ย ไปนั่งกินตรงนั้นก็ได้นะตรงนี้ก็มีที่นั่งให้กินน่ะอุ้ยเป็นไงบ้างขายได้เท่าไหร่อะขายไปได้300กว่าบาทเองเหรอเนี่ยแล้วเจ้าไก่เป็นยังไงบ้างเนี่ยโอ้โหแล้วคือค่าความสัมพันธ์มันลดไปหมดเลยอะเราอาจจะแบบว่าไม่ค่อยได้ดูแลน้องแน่เลยทุกคนเดี๋ยวให้น้องสโนไวท์นะคะมาทำการเล่นกับน้องไก่กันดีกว่าอ่องจ้าเป็นเด็กดีนะจ๊ะอันนี้ฟักไข่ด้วยไหมอะเฮ้ยอันนี้ฟักได้ด้วยเดี๋ยวทำการกกไข่ในเล้าแล้วกันนะคะโอ้โหแล้วคือตู้เย็น พังอีกแล้วเราสามารถให้คุณอาร์เธอร์ทำการซ่อมให้เราได้ไหม คุณอาเธอร์ซ่อมได้หรือเปล่าไหนดูซิมา ร้องทุกข์เหรอ บ่นเรื่องความหนาว สามารถขอให้ซ่อมได้ไหมอะงั้นทำการกดซื้อใหม่ไปเลยละกันนะคะ ซื้อใหม่ไปเลยละกันเนาะเดี๋ยวมาทำการเสิร์ฟอาหารกันดีกว่าเสิร์ฟอาหารเที่ยงเอาเป็นกินนี่ดีกว่าผัดไทยละกันนะคะตอนนี้นะคะทักษะของน้องแฮปปี้นะคะก็เต็มเกือบจะหมดแล้วนะคะทุกคนเหลือแค่การเคลื่อนไหวนะคะเดี๋ยวให้น้องเนี่ยไปวิ่งเล่นกันดีกว่าทุกคนนี่วิ่งไปทั่วบริเวณนะคะส่วนของน้องด็อกล่ะโอ้โหตอนนี้ก็เต็มเหมือนกันนะแต่ว่ายังเต็มไม่ทั้งหมดเนาะล่าสุดยายหนูสนิซี่หนูฉี่แตกทำไมเนี่ยก็คือบอกว่าน้องตัวเน่าเลยเฮ้ยกินอะไรเหม็นๆเนี่ยเฮ้ยเหม็นชะมัดเลยอะเริ่มง่วงนอนแล้วฮะไปเข้านอนดีกว่าเราตอนนอนหลับเด็กๆก็น่ารักดีเหมือนกันนะเนี่ยแต่มันจะไม่น่ารักก็ตรงที่ว่ายายหนูตื่นมาตอนกลางดึกนี่แหละยายหนูหนูตื่นมาทำไมเนี่ยโอเคน้องสโนว์ไวท์หนูตื่นมาก่อนละกัน เราต้องการอะไรบ้างไหนดูซิเราต้องการกินข้าวนะคะโอเคเดี๋ยวให้น้องสโนไวท์นะคะทำการป้อนน้ำนมกับน้องก่อนละกันนะคะการดูแลเด็กทารกนะคะป้อนน้ำนมจากขวดแล้วกันนะคะแล้วก็มาทำการอาบน้ำให้กับน้องสลีปปี้ด้วยหนูมาอาบน้ำป่อมแปมก่อนละกันนะส่วนมามีก็คือบอกว่าปวดชิงช่องแล้วก็ต้องการนอนหลับอย่างด่วนโอ๊ยอันนี้เหลือกี่ชั่วโมงจะเสียอีก2ชั่วโมงผัดไทยลืมแช่ตู้เย็นเดี๋ยวผัดไทยเสียเปิดตู้เย็นก่อน แช่ตู้เย็นก่อนเดี๋ยวมันเสียเดี๋ยวให้น้องสโนไวท์นะคะทำการฝึกผิวคล้ำให้กับน้องสลีปปี้กันดีกว่าทุกคนน้องจะได้แบบว่าปลดล็อกเหตุการณ์สำคัญสักทีนะคะไหนดูซิเป็นไงบ้างเหตุการณ์สำคัญตอนนี้ได้4แล้วนะคะเดี๋ยวทุกคนล่าสุดน้องสโนไวท์ของเราป่วยเหรอน้องป่วยเพราะอะไรอะวิงเวียนศีรษะจากอาการเจ็บป่วยโอ้โหเลี้ยงลูกจนป่วยไม่อยู่จริงปล่อยให้เด็กๆร้องไห้ไปก่อนละกันสโนไวท์ขอตัวนอนก่อนโอเคส่วนน้องด็อกนะคะตอนนี้ต้องการชิงช่องความเอาใจใส่แล้วก็กินข้าวนะคะเดี๋ยวมาให้น้องกิน ผัดไทยละกันเนาะมากินผัดไทยกันดีกว่าโอ้โหแล้วจานเต็มบ้านเลยอ่ะมาหยิบ1จานนะคะมากินผัดไทยดีกว่าเราผัดไทยหอมๆน่ะอ้าวหอมหอมหอมว่าแต่กินอะไรตุๆเนี่ยโอ้ยแน่เสร็จอาหารกระจุยกระจายเต็มห้องเลยยายหนูอะไรอ่ะความสัมพันธ์ยุ่งยากในครอบครัวเหรอน้องแฮปปี้รู้สึกว่าน้องด็อกเนี่ยเป็นคนที่บอกว่ามีความยุ่งยากเหรอเนี่ยทำไมอ่ะอย่าตีกันนะยายหนูนี่ด็อกนายรู้หรือเปล่าเนี่ยว่านายเป็นคนที่น่ารำคาญมากเลยอ่ะนี่แน่ฮะอะไรกันนะแฮปปี้มาเตะเราแบบนี้ทำไมอ่ะคอยดูนะเราจะฟ้องหมามีโอ้โอ้แล้วขอโทษอย่าฟ้องหมามีเลยนะถ้าเกิดนายฟ้องอีกเนี่ยเราจะเตะนายแบบนี้นี่ไงแล้วยายหนูหนูจะเตะเขาอีกรอบทำไมกันล่ะเนี่ยทำการตักเตือนน้องเขาก่อนนะคะยายหนูทำแบบนี้ไม่ดีเลยนะเนี่ยเดี๋ยวมาอะไรเดี๋ยวเข้มงวดละกันนะคะ ตะคอกดีไหมเนี่ยไม่เอาดีกว่าเอาแบบว่าบอกว่าอย่าทำตัวหยาบคายแล้วกันนะคะเดี๋ยวให้คุณอาเธอร์นะคะมาทำการดูแลเด็กๆกันดีกว่าทุกคนตอนนี้น้องสโนไวท์ของเราต้องการง่วงแล้วก็ต้องการพักผ่อนโดยด่วนเลยนะมาถึงคุณอาเธอร์ก็เตะขยะโชว์เลยฮะป้าป้าคะหนูหิวข้าวจังเลยอ่ะเอาข้าวให้หนูกินหน่อยได้ไหมคะเนี่ย
นี่ไงจ๊ะข้าวของหนูกินนมไปก่อนนะจ๊ะ
นมอะไรกันเนี่ยเฮ้ยไม่กินหรอกนะแล้วทำไมยายหนูไม่กินข้าวแล้วเนี่ยโอ้โหแล้วคือคุณอาเธอร์
ปิดประตูแรงมากเลยอะขออาหารได้ไหมอะเอาอาหารจากอาเธอร์ อาเธอร์เอาข้าวให้น้องกินหน่อย แล้วยายหนูหนูจะเรียกหมามีทำไมเล่าหมามีต้องการนอนก่อน โอ้โห ขอบคุณอาเธอร์ไปก่อนได้ไหมเนี่ย กว่ายายหนูจะได้กินข้าวก็ปาไปบ่าย 2แล้วนะคะ
อ้าวงอมงอมงอมกรุบกรอบมากเลยอ่ะ
กินซะยายหนูจะได้เลิกร้องไห้นะคะ ล่าสุดคุณอาเธอร์กลับบ้านหนีไปแล้ว จะสงสารใครดีล่ะเนี่ย เดี๋ยวให้น้องสโนไวท์นะคะทำการฝึกทักษะให้กับเด็กๆก่อนนะคะทุกคนจะได้ทำการเปลี่ยนช่วงวัยกันนั่นเองเนาะ
นี่หมามิสโนไวท์คะเมื่อไหร่หนูจะโตสักทีล่ะเนี่ย อ๋อใกล้แล้วละจ้าอดทนอีกนิดนึงนะจ๊ะ
เรียบร้อยค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะน้องสนิซี่ของเรานะคะ ก็ปลดล็อก mistletoe เนี่ยได้ 5 อันแล้วนะคะ ส่วนของน้องสลิปปี้นะคะ ก็เหมือนกันนะคะทำการปลดล็อกเหตุการณ์สำคัญเนี่ยได้เกิน 5 แล้วนะคะ เดี๋ยวนี้เนี่ยเราจะทำการจัดงานวันเกิดให้กับน้องกันดีกว่าทุกคน ได้เวลาแล้ว จะบอกว่าใช้เวลาในการฝึกทักษะให้กับน้องคือนานมากทุกคน อันนี้ก็หลายชั่วโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวให้น้องสโนไวท์นะคะทำการขายของไปก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวคืนนี้ทำการจัดงานวันเกิดกันดีกว่านะคะ ดูเหมือนจะไม่มีใครมานั่งกินที่โต๊ะเลยเนี่ย เราขายโต๊ะทิ้งดีไหมเนี่ยนี่งั้นก็ขายโต๊ะทิ้งไปเลยละกันนี่เราจะได้มีเงินด้วยเนาะ นี่ขายไปเลย อันนี้อะไรอะเก้าอี้ เก้าอี้ก็ขายไปเหมือนกันนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนี้คืออะไรอะกองฝุ่น จะเอาเก็บไว้ทำไมเนี่ย ขายทิ้งไปเลยละกัน เรียบร้อยวันนี้ค่ะ เราขายไปได้ 5 จานนะคะทุกคนได้มา 140 simoleon นะคะ โอเค เดี๋ยวพาเด็กๆนะคะ มาทำการเป่าเค้กกันเลยดีกว่า พาใครมาเป่าเค้กก่อนดี ให้เป็นน้องแฮปปี้ก่อนละกันเนาะ
มามาแฮปปี้จ้าได้เวลาเป่าเค้กแล้วนะจ๊ะ
โอเคค่ะทุกคนน้องแฮปปี้นะคะทำการเปลี่ยนช่วงวัยแล้วนะคะ ซึ่งในตามกฎของน้องสโนไวท์เนี่ยเขาบอกว่านิสัยของคนแคระทั้ง 7 คนนะคะ จะต้องมีนิสัยด้านลบ1อย่างใช่ไหมก็จะเลือกเป็นเศร้าซึมให้กับน้องแล้วกันนะคะ ส่วนปณิธานนะคะ ก็จะให้น้องเป็นอะไรดีเอาเป็นแบบด้านความคิดสร้างสรรค์แล้วกันนะคะปึ๊บโอ้โหยายหนูทำไมโตมาหัวดำแบบนี้ล่ะเนี่ย คนต่อไปค่ะทุกคนเป็นตาของน้องด็อกแล้วนะคะโอเคน้องด็อกทำการเปลี่ยนช่วงวัยกันแล้วนะคะ ทุกคนส่วนอุปนิสัยนะคะไหวก็จะให้น้องนะคะเป็นอะไรดีอะเอาเป็นตะกะตะกามแล้วกันนะคะ เพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยน้องกินเลอะมากเลยเนาะโอเค ส่วนปณิธานนะคะ ก็จะให้น้องเป็นอะไรดีกลไกทางกล้ามเนื้อดีกว่า เอาเป็นลิงจ๋อแสนซุกซนนะคะปึ๊บก็ยังดีฮะยายหนูโตมายังหัวบลอนด์อยู่นะคะ ต่อไปค่ะเป็นตาของน้องสนิซี่นะคะโอเคสนิซี่ทำการเปลี่ยนช่วงวัยแล้วนะคะทำการสุ่มนิสัยกันเลยนะคะ1 2 3อะไรอะ อยากรู้อยากเห็นเนาะโอเคก็ยังดีนะคะ
คนต่อไปค่ะเป็นน้องสลิปปี้นะคะ
โอเคสลิปปี้ทำการเปลี่ยนช่วงวัยแล้วนะคะทุกคนแถมน้องเนี่ยยังได้อุปนิสัยเสริมหนึ่งอย่างก็คือ Happy in Fat มาด้วยนะคะโอเคส่วนนิสัยนะคะ ก็ทำการสุ่มกันเลยเนาะ1 2 3อะไรอะขี้เล่นเนาะโอเคก็ยังดีนะไม่งอแงเท่าไหร่นี่คะโอเคเดี๋ยววายขอทำการแต่งตัวให้กับเด็กๆสักครู่หนึ่งนะคะโอเคค่ะทุกคนตอนนี้ค่ะวายทำการแต่งตัวให้กับเด็กๆเนี่ยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูเด็กคนแรกกันเลยดีกว่าเนาะน้องคนแรกนะคะเป็นน้องแฮปปี้นั่นเองเนาะทรงผมของน้องแฮปปี้นะคะไหวก็จะทำการเลือกทรงผมนี้ให้กับน้องเขานั่นเองเนาะจริงๆจะบอกว่าไหวพยายามแบบหาหมวกที่บอกว่าให้แบบเหมือนกับคนแคระทุกคนแต่ว่าหาไม่เจอก็เลยให้น้องนะคะใส่เป็นหมวกนี้แทนเลยกันเนาะ โอเคส่วนชุดประจำวันนะคะไหวก็จะให้น้องเนี่ยใส่เป็นชุดเดรสนะคะลายสกอตแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะชุดทางการ ชุดออกกำลังกาย ชุดนอน ชุดไปงานเลี้ยง ชุดว่ายน้ำชุดหน้าร้อน และชุดสุดท้ายค่ะ ชุดหน้าหนาวนั่นเองเนาะก็จะเหมือนกับชุดประจำวันชุดแรกเลยนะคะ ทุกคนแต่ว่าจะใส่ถุงน่องนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะเป็นน้องด็อกนั่นเองนะคะ ทุกคนจะบอกว่าน้องด็อกเนี่ยไหวพยายามบอกว่าปรับแต่งอะไม่ให้แบบออกแนวเกาหลีแล้วแหละ แต่แต่งไปแต่งมาทุกคนมันกลายเป็นโอปป้าเฉยเลย กลายเป็นคนแคระเวอร์ชันโอปป้าซะได้โอเคส่วนทรงผมนะคะไหวก็จะทำการเลือกทรงผมในวัยเด็กของน้องเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็จะมีใส่หมวกสีเขียวแบบนี้ด้วยนะคะ ส่วนชุดประจำวันนะคะ ก็จะใส่เป็นชุดเอี้ยมนะคะ ทุกคนให้แบบว่าเหมือนแบบเป็นคนแบบทำสวนอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อไปค่ะชุดทางการ ชุดนี้ก็คือแบบว่าดูแบบเรียบร้อยโอปป้ามากอะทุกคน ชุดออกกำลังกาย ชุดนอน ชุดไปงานเลี้ยง ชุดว่ายน้ำชุดหน้าร้อน และชุดสุดท้ายชุดหน้าหนาวค่ะ คนต่อไปค่ะทุกคนเป็นน้องสนิซี่นั่นเองนะคะ ทรงผมของน้องนะคะไหวก็จะทำการเลือกทรงผมนี้ให้กับน้องเขาเลยนะคะ ทุกคน และที่สำคัญน้องนะคะ มีหมวกคนแคระแล้วนะคะ ทุกคน อันนี้ไหวไปทำการโหลดมาเพิ่มเติมนะคะ โอเคส่วนชุดประจำวันนะคะไหวก็จะให้น้องเนี่ยใส่เป็นชุดนี้นะคะ ทุกคนเป็นแบบธีมสีแดงเหลืองแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะชุดทางการ ชุดนอน ชุดไปงานเลี้ยง ก็จะเหมือนกับชุดประจำวันเลยนะคะ ชุดว่ายน้ำชุดหน้าร้อนและชุดหน้าหนาวค่ะ ชุดนี้ก็จะเหมือนกับชุดประจำวันเลยนะคะ และคนสุดท้ายค่ะทุกคนเป็นน้องสลีปปี้นั่นเองนะคะทรงผมของน้องนะคะไหวก็จะทำการเลือกทรงผมนี้ให้กับน้องเขานะคะ ทุกคน น้องสลีปปี้นะคะ ก็จะมาในแนวธีมสีเหลืองแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะชุดทางการ ชุดนอน ชุดไปงานเลี้ยง ชุดว่ายน้ำส่วนชุดหน้าร้อนและชุดหน้าหนาวนะคะ ก็จะเหมือนกันเลยเนาะโอเค ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับชุดของเด็กๆแต่ละคนนะคะโอเค ซึ่งตอนนี้ค่ะสมาชิกในบ้านของเราเนี่ยก็เริ่มจะเยอะขึ้นแล้วใช่ไหมเดี๋ยวไหวขอทำการขยายกระท่อมน้อยของเราสักหน่อยดีกว่าทุกคนนี่ก็จะขยับออกมานิดนึงนะคะอันนี้ด้วย ส่วนตู้เสื้อผ้านะคะ ก็จะย้ายมาตรงนี้แล้วกันนะคะนี่ย้ายมาตรงนี้เลยนี่ปึ๊บตะกร้าผ้าก็เหมือนกันนี่ย้ายมาตรงนี้เลยนี่จึ๊บส่วนมุมนี้นะคะไหวกะว่าจะทำการวางเตียงนอนให้กับเด็กๆนะคะ ทุกคนเด็กๆจะได้แบบมีเตียงนอนเอาไว้นอนกันนะคะ เอาอันไหนดีอะอันนี้ดีไหมอันนี้ก็สวยดีอ่ะอุ้ยอันนี้สวยทุกคนเอาอันนี้ดีกว่า เปลี่ยนบันไดแป๊บหนึ่งนี่เอาแบบนี้ดีกว่านี่อันนี้สวยนะคะ แล้วคือตอนนี้เราเหลือเงินแค่200 ซิโมเลียน งั้นเดี๋ยวขายแล็ปท็อปไปก่อนแล้วกันเนาะ เอาเตียงนอนอันไหนดีอะอันนี้ดีไหม ให้น้องด็อกนอน เอาเป็นสีขาวดีไหมเอาเป็นสีฟ้าดีกว่า ถึงแม้ว่ามันจะไม่ค่อยเข้ากับ เตียงข้างบนก็ตามแต่นะ แล้วก็ทำการวางโคมไฟให้เด็กๆด้วยนะคะ เอาอันไหนดีอะอันนี้ดีไหม อันนี้ก็สวยดีอะหรือว่าเอาเป็นตัวการ์ตูนดี เอาเป็นตัวการ์ตูนดีกว่า นี่สีแดงเอาตรงนี้เลย นี่ปึ๊บ มันจะใหญ่ไปไหมอะ <laughs> ย่อลงดีกว่า นี่ เอามาประมาณนี้พอ นี่ ส่วนตรงนี้นะคะเราจะทำการยื่นหลังคามานิดนึงนะคะทุกคน เพราะว่าเราจะทำการปลูกต้นไม้กันนั่นเองเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดปลูกข้างนอกอย่างเงี้ย เราจะแบบว่าต้องปลูกตามฤดูกาลนะ มันทำให้ต้นไม้ของเราแบบไม่โตเนาะ นี่ก็ทำการซื้อแปลงเลย เอากระถางแบบไหนดี เอาเป็นสีน้ำตาลดีกว่า นี่เอามาตึ๊บสัก2อันดีไหม ไม่พอไม่เป็นไรเอาเดี๋ยวก่อนละกันนะคะแล้วยายหนูหนูเล่นน้ำในชักโครกทำไมกันเลยเนี่ยเผยนิสัยผิดแปลกเป็นเด็กชอบเล่นน้ำหรอ
เฮ้เล่นน้ำสนุกจังเลยอ่ะอีเฉพาะน้ำในชักโครกเนี่ยโอ้ยสนุกจัง
เราสามารถตักเตือนน้องเขาได้ไหมอะอย่าเล่นน้ำในชักโครกมันสกปรกเนี่ยตักเตือนพฤติกรรมล่าสุดเอาเป็นใจเย็นละกันนะคะขออย่าให้สาดน้ำเนี่ยอย่าสาดน้ำยายหนูมันสกปรกอะรู้ไหมเนี่ย
สลีปปี้จ้าน้ำนั้นอะมันสกปรกมากเลยนะจ๊ะอ๋ออะไรกันอะหมามิแค่นี้ก็เล่นไม่ได้อะ
เฮ้ยเดี๋ยว ยายหนูสลีปปี้ คาหนังคาเขาเชียวนะ
ไม่ให้เล่นน้ำอย่างนั้นเหรอนี่แน่ทุบบ้านทิ้งซะเลยนี่ด็อกนายเห็นเหมือนฉันไหมอะเอ๊ะฉันว่าฉันก็เห็นเหมือนเธอนั่นแหละ
โดนแน่ยายหนูโดนแน่ มาตักเตือนน้องเขาก่อนนะคะเนี่ยการดูแลตักเตือนพฤติกรรมล่าสุดเอาเด็ดขาดแล้วกันเนาะนี่แสดงความไม่พอใจเรื่องการทำแบบนี้นะคะ
นี่สลีปปี้จ้ะหมามีบอกแล้วใช่ไหมเนี่ยฮะหมามีคะอย่าเพิ่งว่าหนูสิคะหนูเพิ่งโตเองนั้นเนี่ย
ไปเลยยายหนูเข้านอนไปเลยนี่มาให้หมามีเข้าพาเข้านอนไปเลยแล้วก็ให้น้องสโนไวท์นะคะทำการซ่อมแซมด้วยนะ ยายหนูเศร้ากันทั้งบ้านเลยว่าตุ๊กตาพังเนี่ยเอ้าน้องด็อกไปเรียนแต่เช้าเลยเหรอเนี่ยแล้วทำไมยายหนูน้องแฮปปี้หนูไม่ตื่นไปเรียนเหรอ ตื่นไปเรียนได้แล้วอะไรอ่ะอุปนิสัยเศร้าซึมแฮปปี้เป็นคนซึมเศร้าซิมที่มีซึมเศร้านั้นจะทุกข์อยู่ตลอดเวลาเหรอโอ้โหยายหนูเดี๋ยวนี้นะคะให้น้องสโนไวท์นะคะทำการเปิดร้านขายของกันดีกว่าทุกคนเพื่อจะมีคนมาซื้อนะคะแล้วก็เดี๋ยวทำการชวนคุณอาเธอร์มาด้วยดีกว่าให้คุณอาเธอร์นะคะมาที่บ้านของเรากันเนาะส่งข้อความชวนมาที่นี่นะคะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะคุณอาเธอร์นะคะสะดวกมาหาสโนไวท์หรือเปล่าคะเนี่ยวันนี้สโนไวท์ว่างมากเลยนะคะ
เอ้ายายหนูกลับมาบ้านแล้วเหรอเนี่ยต้องการอะไรบ้างโอ้โหต้องการอาบน้ำแล้วก็ต้องการความสนุกนะคะส่วนน้องด็อกนะคะเป็นไงบ้างค่าพลังงานยังเขียวอยู่เลยอะด็อกมัมมี่ฝากหนูเฝ้าโต๊ะได้ไหมอะเดี๋ยวให้น้องสโนไวท์นะคะมา คุยกับคุณอาเธอร์ก่อนอาเธอร์มาคุยกับน้องก่อนนะคะ เรียกให้มาหาแล้วกันเนาะด็อกมัมมี่ฝากหนูเฝ้าโต๊ะก่อนนี่ ฝากขายของหน่อยอะไรอะของขวัญที่ไม่น่ายินดี
ผมได้ของขวัญมาชิ้นหนึ่งนะคะหมามีซึ่งผมว่ามันงี่เง่ามากเลยอ่ะผมอยากแลกกับเพื่อนจังเลยอ่ะหรือไม่ก็ส่งคืนไปซะ
โอ้โหหนูได้ของขวัญมาหนูควรจะยินดีนะเนี่ย
อ๋อด็อกจ้าหมามีฝากร้านหน่อยนะจ๊ะได้ครับหมามีเชื่อใจผมได้เลยนะแลกเข้ามาครับแลกเข้ามาครับคาสเตลล่าสุดแสนอร่อยเนี่ยพร้อมขายแล้วนะครับ
โอ้โหแล้วคือมีดนตรีสดให้ฟังด้วยเหรอเนี่ยร้านของเราวิทุกคนคะเราสามารถพยายามเป็นลูกกับคุณอาเธอร์ในนี้ได้ด้วยเหรอเนี่ยไปเร็วสโนไวท์ทำการวูฮูกันเลยดีกว่านี่ไงเข้าไปข้างในแล้วนะคะโอ้โหหัวใจลอยเต็มไปหมดเลย
กระตากกระตากกระตากเฮ้ยอะไรกันเนี่ยส่งเสียงดังชะมัดเลยอะ
ในขณะที่เด็กๆกำลังขายของ <laughs> ส่วนสโนไวท์ก็คือวูฮูอยู่ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่านะรู้สึกว่าต้องทำกับคุณอาเธอร์2รอบ ถ้าทำรอบเดียวรู้สึกไม่ค่อยติดอะนี่ไปเลยอีกรอบหนึ่งรอบเดียวไม่ได้ไม่ไว้วางใจโอ้โหใส่กระพาน้องสโนไวท์นะคะทำการตรวจครรภ์กันดีกว่ามาดูกันดีกว่าค่ะว่าน้องเนี่ยจะติดหรือเปล่านะวิทุกคนคราวนี้นะคะเราขายไป4จานได้ตั้ง200กว่าบาทขายได้เยอะกว่าน้องสโนไวท์อีกนะเนี่ยไหนดูซิเป็นไงบ้างติดหรือเปล่าเนี่ยตรวจดูซิอุ้ยนี่ไงทุกคนน้องสโนไวท์ของเรานะคะทำการตั้งครรภ์แล้วนะคะโอเคเดี๋ยวก่อนปิดคลิปนะคะเดี๋ยวพาน้องสเนซี่นะคะไปกินข้าวกันดีกว่านะคะนี่ก็จะเสิร์ฟเป็นพิซซ่านะคะ
งำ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 อ๋อพิซซ่าอะไรอ่ะบัลเริ่มเพิ่มเลยแฮะพิซซ่าอะไรอ่ะน่ากินจังเลยอ่ะ
นี่จ้ะพิซซ่าของหนูนะ
ค่ะขอบคุณค่ะมามีฮิฮิในสุดก็ได้กินพิซซ่าสักทีนะเราโอ้บัลเริ่มเพิ่มเลยแฮะอ้าว
งำงำงำอร่อยจังเลยอ่ะโอเคค่ะทุกคนเป็นไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้หวายแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ของหวายกันด้วยนะแล้วสำหรับในคลิปนี้นะคะหวายและน้องสโนไวท์เนี่ยก็ขอตัวลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย